สวัสดีครับ ด้วยมีกระแสเรียกร้องให้มีการรวมเรื่องเล่าน่ารักน่ารักของน้องแมว มารวมกันเป็นเรื่องยาวๆให้หน่อย เพื่อเป็นการตอบสนองทาสนุษนะฮะ กับคลิปรวมเรื่องวีรกรรมของน้องแมว วอลลุ่มหนึ่งนี้ก็เลยบังเกิดขึ้นมาให้เหล่าทาสนุษเนี่ยนอนฟังกันแบบยาวๆเพลินๆจนหลับไปเลยนะครับ ในยุคอนาคต แมวตัวหนึ่งกำลังนั่งดูข่าวจากคอมพิวเตอร์ เห็นข่าวนักดาราศาสตร์ค้นพบว่ามีก้อนอุกกาบาตก้อนใหญ่กำลังพุ่งเข้ามาใกล้วงโคจรดาวโลกของเรา มันจึงเริ่มปฏิบัติการลับ แอบโทรศัพท์ไปสั่งให้เหล่าฮีโร่ทั้งหลายออกไปทำลายอุกกาบาตที่นอกโลก ก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เหมียว ไม่ว่าจะเป็นไอรอนเหมียว ซูเปอร์แมนเหมียว สไปเดอร์เหมียว วันเดอร์วูเหมียว ทั้งหมดก็พยายามออกมาทำลายก้อนอุกกาบาตก้อนนั้น แต่ทว่ามันมีเอเลี่ยนหนอนตาโตแอบแฝงมาด้วย ทั้งหมดจึงต้องมารวมพลังต่อสู้ แต่ก็ยังเอาชนะมันไม่ได้ จนกระทั่งอัศวินเซเลอร์เหมียวปรากฏตัวขึ้น แล้วก็ใช้พลังแห่งจันทร์เสี้ยว ยิงใส่มันตุย อุกกาบาตก็แตกสลายไปด้วย โลกของเราก็เลยปลอดภัยอีกครั้ง ขอบคุณเหล่าฮีโร่เหมียวเหมียวทั้งหลายนะครับ นานมาแล้วไม่มากเท่าไหร่ มีแก๊งแมวส้มสามตัว ที่ทาสนุชเลี้ยงดูแบบราชา กินดีอยู่ดีจนตัวอ้วนหนุบหนับ จะเดินหรือจะทำอะไรก็เชื่องช้าไปหมด พวกมันก็เลยไปลองปีนต้นไม้แข่งกันดู ปรากฏว่าพากันตกต้นไม้ลงมาหมดทั้งสามตัวเลย พวกมันจึงเริ่มหาวิธีลดความอ้วนมาเริ่มกันที่วิธีการกินผักและก็ผลไม้โดยเริ่มที่แตงโม แทนอาหารแมวทุกมื้อจนมันเริ่มเบื่อ แต่ก็ยังไม่ผอมสักที จนวันหนึ่งพวกมันได้มานั่งดูรายการทีวี เป็นรายการเต้นแอโรบิก แก๊งเหมียวเหมียวจึงพากันเริ่มออกกำลังกายเต้นตามในทีวี ทุกๆวันเลย ไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อไรในร่มหรือกลางแจ้ง หากว่ามีเสียงเพลงพวกมันก็จะพากันเต้น อยู่อย่างนั้นเวลาผ่านไปถึงหกเดือน พวกมันทั้งสามตัวก็กลับมาเป็นแมวหุ่นดีอีกครั้งหนึ่งพวกมันก็เลยนัดฉลองด้วยอาหารแมวชุดใหญ่ ชุดใหญ่ขึ้น แล้วก็ชุดใหญ่ขึ้นอีกทุกวัน จบ เจ้ามอคค่า แมวสีเทาขนปุยแต้มบุญสูงลิ่วตัวหนึ่ง อาศัยอยู่กับทาสนุชสองคนก็คือหลานสาวและก็ปู่ของเธอ ซึ่งเขาเนี่ยมักจะชอบป้อนอาหารให้มันกินอยู่เป็นประจำ จนมันอ้วนและก็หนักมากขึ้นทุกวันทุกวันเดินก็ไม่ค่อยจะไหวสงสัยจะปวดขา หญิงสาวรู้สึกสงสาร ก็เลยโทรศัพท์ไปจ้างหมอนวดแผนไทย ให้ออกมานวดที่เรือนหรูของเธอให้หน่อย แต่ร้านบอกว่าต้องมีลูกค้าสองที่ขึ้นไปนะคะ จึงจะออกมาให้บริการได้เจ้าค่ะ แหมเกลียดเสียงเจ้าของร้านนวดแผนไทยจังเลยอ่ะ หญิงสาวเธอก็เลยจองหมอนวดเป็นสามที่ประชดร้านไปซะเลย แล้วพอเหล่าป้าหมอนวดมาถึง ก็ถามว่ามีลูกค้าท่านใดนวดบ้างคะหนูค่ะ ผมครับ แล้วก็เมียวเมียวสามสาวป้าหมอนวดก็ได้ยินหัวเราะขำคิกคิกคิกแล้วก็อุทานพร้อมๆกันว่า อุ๊ย แมวนวดกระปู จบ เชฟแม่ครัวเหมียว เกิดอยากกินขนมหวานแบบไทยๆ จึงลองเปิดตำราขนมหวาน วันนี้จะทำเมนูอะไรดีนะเมียว แล้วน้องเชฟแมวก็เจอเมนูท้าทาย นั่นก็คือกล้วยบวชชี น้องแมวเชฟก็เลยจัดการต้มน้ำรอให้น้ำเดือด แล้วก็เอากล้วยน้ำว้าใส่หม้อลงไปต้มนาน สามถึงห้า นาทีนะเหมียว แล้วก็เอาขึ้นมาปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ จากนั้นก็ไปต้มกะทิรอจนมันเดือดปุดๆ เติมเกลือหนึ่งช้อนชา เติมน้ำตาลปี๊บ เติมน้ำตาลทราย ปรุงหวานเอาตามใจชอบ แล้วก็คนให้ละลาย รอเดือดอีกทีเบาๆ จากนั้นก็ใส่กล้วยที่หั่นแล้วลงไป คนเล็กน้อย รอให้เดือดอีกที เสร็จแล้วเมียว กล้วยบวชชีฉบับเชฟแมว น่ากินไหมเมียวเมียว เมื่อนานมาแล้วผัวเมียแมวคู่หนึ่งอยู่กินกันมานาน แต่พี่เทากับน้องส้มก็ปั๊มลูกยังไงก็ไม่ติดซักกับตัว วันหนึ่งพวกมันสองตัวได้มีโอกาสมานั่งดูละครจักรจักรวงวงเห็นคนในเรื่องนั้นเขาขอลูกกับเทวดา แล้วก็ได้ลูกสมใจปรารถนา น้องเหมียวผัวเมียทั้งสองตัวก็เลยเกิดไอเดียตรงกัน มองหน้าแล้วก็นัดกันไปทำตามบ้าง พวกมันพากันไปนั่งจุดธูปขอลูกที่หน้าศาลเจ้าพ่อต้นไทร บูชาเทวดาด้วยอาหารแมว ร้อนจนถึงเหล่าเทวดาและนางฟ้าแมวทั้งหลายบนสวรรค์ ต้องมาประชุมระดมสมองช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงดี เพราะว่าสาเหตุที่พวกมันไม่มีลูกก็คือน้องส้มโดนจับไปฉีดยาคุมกำเนิดทุกปีนั่นเอง แมวส้มกับแมวดำเป็นเพื่อนรักกันทั้งสองตัวเป็นศิษย์เอกของสำนักเซียนเหมียวที่อยู่ภายในภูเขาลึก มันทั้งสองกินมังสวิรัติฝึกฝนจิตใจเพื่อร่ำเรียนเป็นเซียนแมว ในขณะที่ทั้งสองแมวกำลังนั่งบำเพ็ญตบะอยู่นั้น แมวส้มก็บรรลุธรรมกลายเป็นเซียนได้ แต่ทว่าแมวดำเกิดกิเลสอยากกินปลามารร้ายเข้าสิง จึงกลายเป็นมารแมวดำผู้ชั่วร้าย แล้วก็เริ่มลงมือจับปลาเล็กปลาน้อยลำธารมาย่างกินอย่างโหดร้าย เซียนแมวส้มเกิดความสงสารจึงเข้าปกป้องปลา เพื่อนรักแมวทั้งสองตัวจึงต้องเข้าต่อสู้ห้ำหั่นกันเองระหว่างเทพกับมาร ฝ่ายไหนจะชนะมาลุ้นกันในเรื่องศึกอภินิหารเซียนแมว ทุกโรงภาพยนตร์บนดาวนาเม็ก เปิดฉายรอบปฐมฤกษ์วันที่ สามสิบสอง ธันวาคม ปี สามพันยี่สิบสี่ นี้ จบในป่าไผ่ลึกเป็นถิ่นพำนักของจอมยุทธสาว มีนามว่าปลิวลม แต่แล้ววันหนึ่ง อัครเดโช เหมียวหนุ่มพเนจรเกิดหลงทางเข้ามาแล้วก็พบกับปลิวลม ที่กำลังเป่าขลุ่ยเสียงไพเราะเต็มไปด้วยเสน่ห์ ทั้งคู่จ้องมองกันแล้วก็เกิดรักแรกพบ จากนั้น ห้า ปีผ่านไป พวกมันก็มีลูกสาวลูกชายออกมาแล้วหนึ่งคู่ ปลิวลมสอนให้ลูกสาวหัดเป่าขลุ่ย ส่วนอัครเดโชก็พาลูกชายไปขายของในหมู่บ้านใกล้ๆ ซึ่งเหตุการณ์ทุกวันก็ปกติดี จนกระทั่งวันหนึ่งมีกลุ่มแมวนินจาดำกลุ่มหนึ่งบุกมาถึงกระท่อม ในช่วงเวลาที่ปลิวลมอยู่กับลูกสาวเพียงสองคนเท่านั้น นางรู้สึกถึงความผิดปกติจึงคว้าขลุ่ยอาวุธคู่ใจ ออกมายืนปกป้องลูกสาวที่หน้ากระท่อม พวกมันขู่ด้วยเสียงอันดุดันว่า
ส่งตัวเจ้าสำนักยามองขาวออกมาเดี๋ยวนี้ ถ้าเจ้าไม่อยากตุย
ข้าไม่รู้จัก แต่นินจาแมวพวกนั้นไม่เชื่อ
เจ้าโกหก
จากนั้นพวกมันก็เข้าโจมตี แต่ปลิวลมก็ใช้วิชาตัวเบาโดดหลบไปได้ แล้วก็โต้กลับด้วยวิชาขลุ่ยสถานพิภพที่มีพลัง damage รุนแรงจนทำให้พวกมันนอนสลบไปทั้งฝูง หลังจากที่ลูกสมุนนินจาแมวดำสลบกันทั้งหมดแล้ว ก็ถึงคราวบอสเหมียวอาวุโสที่มาในชุดขุนนางหรูหราปรากฏกายขึ้น เขาก็ใช้ไม้เท้าโจมตีเข้าใส่ปลิวลม แต่ว่าเธอก็ใช้วิชาตัวเบากระโดดหลบไปได้อย่างสง่างาม แล้วก็เตรียมที่จะเป่าบรรเลงเพลงขลุ่ยพิฆาต บอสเหมียวก็พุ่งตัวไปจับลูกสาวเป็นตัวประกันไว้ ทำให้ปลิวลมหยุดชะงัก แล้วก็ขู่ไปว่า ปล่อยลูกสาวข้าเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเจ้าอยากได้ลูกเจ้าคืน ก็ให้พาตัวเจ้าสำนักยามองขาว เข้าไปแลกคืนจากฮ่องเต้เองกันแล้วกัน แล้วบอสเหมียวอาวุโสนั้นก็อุ้มลูกของเธอกลับไปด้วยอัครเดโชกลับมาพร้อมกับลูกชาย เห็นฝูงแมวนินจานอนเกลื่อนก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดเรื่องขึ้น ปลิวลมเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังจนจบแล้วก็น้ำตาไหลออกมา
โถท่านพี่ แล้วพวกเราจะไปตามหาคนคนนั้นได้จากที่ไหนกันล่ะ
ไม่ต้องไปที่ไหนทั้งนั้น เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่แล้ว โปรดติดตามตอนจบ อี พี หน้านะครับ นานมาแล้วในปราสาทรักเจ้าหญิงแมวผมทองถูกขังอยู่ในปราสาท ซึ่งมีแม่มดเหมียวเฝ้าคุมอยู่ วันหนึ่งปีศาจแมวหลงทางมาแล้วก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหญิง ปีศาจแมวก็พยายามบุกเข้าไปช่วย แต่ถูกแม่มดเหมียวขวางทางเอาไว้ แล้วเกิดต่อสู้กัน ปีศาจแมวผลักแม่มดจนกระเด็นล้มไป แล้วก็เข้าไปช่วยเจ้าหญิงออกมาได้อย่างง่ายดาย แต่ที่หน้าทางออกนั้นแม่มดเหมียวก็โผล่มาขวางทางไว้อีกครั้งหนึ่งบอกให้ปีศาจแมวหนีไปเพียงลำพังปล่อยเจ้าหญิงเอาไว้ที่นี่ซะ ทันใดนั้นเจ้าหญิงผมทองก็แอบยิงเวทมนต์โจมตีปีศาจแมวตอนเผลอ แม่มดแมวเห็นดังนั้นจึงกระโดดเอาตัวเองมาขวางแสงสีเขียวนั้นเอาไว้จนล้มสลบปีศาจแมวแปลกใจมากที่เห็นแม่มดปกป้องเขา เขาจึงขยายร่างแล้วทุบร่างเจ้าหญิงจนตุย แม่มดก็คืนร่างกลายเป็นเจ้าหญิง แท้จริงแล้วเธอถูกสาปให้สลับร่างนางแม่มดนั่นเอง หลังจากเจ้าปีศาจแมวรู้ความจริงก็ขอโทษ เจ้าหญิงให้อภัยแล้วก็จุมพิตปีศาจแมวจึงพ้นคำสาปแล้วก็กลายเป็นเจ้าชายรูปงาม ทั้งสองก็กลับบ้านเมืองไปครองรักกันอย่างมีความสุขจบ เหมียวเทานักผจญภัยเข้าไปสำรวจในสุสานลึกลับแห่งหนึ่ง แล้วก็กำลังเปิดหีบสมบัติเก่าในสุสานโบราณ พอมันเปิดหีบออกเท่านั้นก็พบว่าข้างในมีแผ่นกระดาษสีทองแผ่นหนึ่งมีแสงประกายระยิบระยับมันก็เลยหยิบออกมา แต่ว่ายังไม่ทันได้เปิดดู ทันใดนั้นเองข้างหลังของมันก็มีแมงมุมยักษ์เขี้ยวใหญ่ท่าทางดุร้าย เดินเข้ามาจู่โจม ด้วยขาแหลมๆ แล้วก็พ่นใยเหนียวเหนียวสีขาว เจ้าเหมียวเทารีบวิ่งหลบไปที่หลังเสาหินต้นใหญ่ต้นหนึ่ง แมงมุมยักษ์มันก็พ่นใยสีขาวออกมามัดเสาเอาไว้ แล้วก็ดึงกระชากอย่างแรงจนเสาหักโค่น ถ้ำก็ถล่มลงมา เจ้าแมวรีบหนีออกจากห้องลับในสุสานโบราณนั้นได้ทันเวลาพอดี ส่วนเจ้าแมงมุมยักษ์ก็โดนหินถล่มอยู่ในนั้นตุยคาที่ แล้วเจ้าเหมียวก็มานั่งพักที่หน้าปากถ้ำพลางเปิดกระดาษสีทองออกดู มันเขียนว่าใครก็ตามที่กดติดตามช่องนิทาน fantasia มีโอกาสจะได้รับโชคใหญ่เร็วๆนี้ เอ้ามัวรออะไรกันอยู่ล่ะทุกคน กดด่วนป้าแมว ผู้นิยมเรื่องเสี่ยงโชคมาตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย ไม่หาผู้ชายมุ่งหาแต่หวย จึงโสดสนิทเลี้ยงแมวเป็นเพื่อนอยู่สองตัว มันก็ชอบตามป้าแมวไปหาเลขเด็ดด้วยทุกครั้ง ไม่ว่าจะขูดต้นไม้ หาเลขที่กระดองเต่าหรือไปไหว้ศาลเจ้าที่เป็นประจำ แต่แกก็ไม่เคยถูกหวยหนักๆซักกะทีวันหนึ่งขณะที่ป้าแมวกำลังนั่งจุดธูปขอเลขเด็ดในศาลเจ้าตามปกติ น้องแมวทั้งสองตัวก็พร้อมใจกันกระโดดไปโดนกระถางธูปร่วงลงมา ป้าแมวแกก็ตกใจ แล้วก็มองไปที่พื้น เห็นผงธูปเป็นเลขสามตัวชัดเจน แกก็เลยเอาตัวเลขไปซื้อหวยแล้วก็ถูกเต็มๆจนรวย แล้วแกก็ต้องมาแก้บนพร้อมกับเอาแมวของแกมารำถวายด้วยด้วยเพลงนี้ หญิงชราคนหนึ่งมีอาชีพเป็นหมอนวดพื้นบ้านโบราณ วันหนึ่งแกก็ไปเก็บแมวน้อยสีขาวที่ถูกทิ้งริมถนนตัวหนึ่งเอามาเลี้ยงที่บ้านแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าปุกปุย ทุกครั้งที่นวดลูกค้าเจ้าปุกปุยก็จะมานั่งเล่นอยู่ข้างๆตลอด วันหนึ่งก็มีแมลงวันมาเกาะที่หน้าผากลูกค้า เจ้าปุกปุยตั้งใจจะปัดออก มันก็เลยใช้ขาเนี่ยจิ้มไปโดนหน้าผากของลูกค้าหญิงคนนั้นหนึ่งที ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ลูกค้าสาวคนนั้นก็หายจากอาการปวดเมื่อยในทันที เธอลุกขึ้นแล้วก็ดีใจมากจึงไปเล่าสืบต่อๆกันมา จากนั้นก็มีคนมาให้เจ้าปุกปุยเอาขามาแตะหน้าผากแทนการนวดอย่างมากมาย แล้วก็พากันหายปวดไปซะทุกราย จนชื่อเสียงล่ำลือไปไกลจนมีชาวบ้านมารอต่อคิวยาวเหยียดหลายกิโล จากนั้นเจ้าปุกปุยก็กลายเป็นแมวเทพเจ้า ส่วนหญิงชราจากหมอนวดธรรมดา ก็กลายเป็นหัวหน้าคณะศิษย์มีหน้าที่ดูแลแมวเทพ แล้วก็เก็บซองถวายค่าอาหารแมวอยู่ทุกวันจนรวย จบณบึงบัวลึกลับในแดนเวทมนต์ที่มีเจ้าแม่บัวชมพูปกครองอยู่ วันหนึ่ง ส้มฟู แมวอ้วนกับนางไม้น้อยๆแห่งบึงนั้น ได้วิ่งเล่นไล่จับกันบนดอกบัวอย่างร่าเริงเป็นระยะเวลายาวนาน จนกระทั่งดอกบัวทั้งบึงเนี่ยเละเทะ กลีบดอกร่วงปลิวกระจายไปหมด น้องส้มฟูวิ่งเล่นจนเหนื่อย แล้วก็เลยนอนหลับไป เจ้าแม่บัวชมพูปรากฏกายขึ้น แล้วก็เห็นว่าดอกบัวที่สวยงามพังพินาศไปหมด ดอกบัวนี่ปลิวฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งบึง ก็รู้เลยว่าเป็นฝีมือเจ้าส้มฟูแน่ๆ ก็เลยต้องการสั่งสอนสักหน่อย นางจึงใช้พลังเวทมนต์จากลูกแก้วสายฟ้า ส่งส้มฟูไปยังต่างมิติ แล้วมันก็โผล่มาบนหลังของช้างตัวหนึ่ง มันตกใจมาก เอ๊ะ อยู่ดีๆมาโผล่นี่ได้ยังไงวะ แต่เพราะว่ามันเนี่ยตัวใหญ่และก็หนักมาก ช้างก็เลยแบกน้ำหนักไม่ไหวขาอ่อนนอนเดี้ยงลงไปเลย เจ้าของคณะละครสัตว์ก็เลยจับมันมาฝึก แล้วก็เป็นนักแสดงอยู่กับช้างด้วยซะเลย จบแมวอ้วนสีส้มปุกปุยท้องแก่ตัวหนึ่งถูกชายใจร้ายไล่ออกจากบ้าน มันก็เลยต้องเดินหลบหนีเข้าไปในป่าลึก แล้วในคืนนั้นลูกแมวเทพก็ประสูติออกมาในขณะที่หลบฝนใต้ใบไม้ใหญ่ แต่ทว่าฝนก็ตกหนักขึ้นอีก มันจึงพาลูกแมวไปหาบ้านคนแถวนั้น แต่ก็ไม่มีบ้านไหนเลยที่เปิดประตูรับ มันจึงกลับมาหลบฝนในป่าที่เดิม พอฝนหยุดแม่แมวก็หากิ่งไม้มาสร้างกระท่อมหลังน้อยๆให้ลูกแมวนอน แล้วแม่แมวก็ออกไปว่ายน้ำจับปลาในลำธาร ทั้งๆที่มันเองก็กลัวน้ำเอามากๆแต่พอได้ปลามาก็เอามาย่างกินกับลูกของมันที่หน้ากระท่อมน้อยในป่ากระทั่งหลายสัปดาห์ต่อมาลูกมันเติบโตขึ้นก็ไปจับปลากับแม่ของมันด้วยแล้วก็ได้ปลามามากมายพวกมันก็เลยเอาปลาที่จับได้ใส่ตะกร้าไปขายในตลาดสดวันรุ่งขึ้นก็มาจับแล้วก็เอาไปขายใหม่วนไปวนมาแบบนี้เรื่อยๆจนแม่แมวมีเงินมีทองมากขึ้นเพราะว่าลูกค้าชอบจากแมวธรรมดาก็เลื่อนฐานะเป็นเจ๊แมวเศรษฐีนีแห่งตลาดปลาสดจบนานมาแล้วพระเจ้าได้โทรโข่งประกาศเสียงดังไปทั่วว่าจะมอบตำแหน่งสัตว์เทพสิบสองราศีให้แก่สัตว์ที่ผ่านเข้าประตูสวรรค์บนยอดเขาในวันถัดไปสิบสองตัวเท่านั้นเหล่าผู้นำสัตว์ทั้งหลายก็ดีได้อยากเป็นเทพกันทั่วหน้าหัวหน้าเผ่าแมวตัวหนึ่งตื่นเต้นมากก็เลยรีบออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดจนมาถึงทุ่งนามันก็เห็นหญิงชาวนาคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้เพราะว่ามีเหล่าหนูมากมายเนี่ยไปกัดกินต้นข้าวเสียหายเจ้าแมวก็คิดว่าถ้าช่วยไล่หนูสักพักนึงก็คงจะไม่เป็นไรแล้วมันก็เลยลงไปช่วยชาวบ้านที่ไล่หนูฝูงใหญ่นั้นอย่างเมามันแล้วก็มีหนูตัวหนึ่งวิ่งเตลิดเปิดเปิงเข้าประตูสวรรค์ไปก่อนใครก็เลยกลายเป็นสัตว์เทพตัวแรกไปซะงั้นพอเวลาผ่านไปจนบ่ายแก่ๆเจ้าแมวก็เพิ่งจะผ่านเข้าประตูสวรรค์ไปเป็นตัวสุดท้ายแต่ก็ไม่ทันซะแล้วมันจึงเสียใจนั่งร้องไห้ต่อหน้าพระเจ้าผู้รู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็เลยปลอบใจมันด้วยพรวิเศษหนึ่งข้อเป็นการตอบแทนความมีน้ำใจก็คือให้มันมีเสน่ห์เพิ่มเป็นล้านเท่าให้เหล่านุษย์ทั้งหลายกลายเป็นทาสแมวตลอดไปจบแมวส้มตัวหนึ่งมีใบหน้างงๆนั่งอยู่กลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ฉันมาอยู่ได้ยังไงเนี่ย เมียว
มันพึมพำพลางเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไปนั่งหลบร้อนที่โคนต้นกระบองเพชรต้นหนึ่งมันรู้สึกหิวน้ำมากคิดได้ว่าใต้พื้นเนี่ยต้องมีน้ำแน่ๆเลยมันจึงหยิบพลั่วที่วางอยู่ใกล้ๆมาขุดหลุมอย่างตั้งอกตั้งใจด้วยความพยายามที่ก้นบ่อทรายนั้นก็มีน้ำใสพุ่งออกมามันดีใจมากแล้วก็รีบก้มดื่มน้ำที่ผุดออกมานั้นจนพุงกางแฮ่อิ่มจังแต่น้ำนั้นก็ไหลซึมออกมาเรื่อยๆจนท่วมสูงขึ้นเกือบจะถึงหัวของมันแล้วเจ้าแมวพยายามดิ้นตะกุยหาทางขึ้นขอบบ่อไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่น่าจะทันเวลาตัวมันหนักเกินไปซะแล้วที่จะขึ้นขอบบ่อได้มันจึงจมลงไปในน้ำและก่อนที่ลมหายใจของมันจะหายไปนั้นมันก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาบนบ่อที่เปียกฉี่ของมันนั่นเองจบน้องแมวส้มตัวหนึ่งเกิดเบื่ออาหารเม็ดก็เลยเกิดไอเดียอยากทำผัดกะเพรากุ้งขึ้นมากินซะเองมันก็เลยเปิดตำราอาหารศึกษาวิธีทำอย่างตั้งอกตั้งใจแล้วมันก็ออกสรรหาวัตถุดิบอย่างแรกก็คือมันออกไปเด็ดยอดกะเพราในสวนหลังบ้านแล้วก็เข้ามาแกะกุ้งถึงจะยากลำบากแต่น้องแมวก็พยายามใช้มีดปอกเปลือกกุ้งอย่างชำนาญแล้วมันก็ไปล้างพริกสีแดงอึบอึบอึบล้างแม่งทั้งกะละมังซะเลยต่อจากนั้นมันก็แกะเปลือกกระเทียม จากนั้นก็มานั่งโขลกทั้งหมดลงในครกอย่างเบิกบานลันลา แล้วก็โยนทุกอย่างลงในกระทะหอมน่ากินมาก ใส่ซอสปรุงรสสักหน่อย นั่งรอจนสุกได้ที่ โอ้ชิมสักหน่อย เมียวเมียว จากนั้นก็ได้เวลาลงมือเตรียมกิน เอ๊ะ เสียงอะไรวะ แต่เพราะความหอมฟุ้งของผัดกะเพราก็เลยนำพาให้แมวตัวอื่นๆ มุดหน้าต่างเข้ามาขอกินด้วยอีกเพียบเลย เมียว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วชายหนุ่มยากจนคนหนึ่งเก็บลูกแมวมาจากในป่าลึกขณะที่ไปหาเห็ดตั้งชื่อว่าเจ้าทองขาว แล้วก็เลี้ยงมันแบบตามมีตามเกิดด้วยความรักและความเอ็นดู อยู่มาวันหนึ่ง ยามพระอาทิตย์จะใกล้ขอบฟ้า เจ้าทองขาวได้เดินตามเข้าไปทั่วทุกหนทุกแห่งพ่อหนุ่มยาจกนั้นก็เห็นว่า เอ๊ะขาของมันมีเปื้อนดินนะ เขาก็เลยเอาผ้าค่อยๆมาเช็ดดินที่เท้ามันออก เจ้าทองขาวมันก็คงจะรู้สึกจักกะจี้ที่ก็เลยอ้าปากหัวเราะคิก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 ทันใดนั้นเองก็มีทองก้อนเล็กๆหลุดกระเด็นออกจากปากของมันมาหลายก้อน ชายหนุ่มตกใจพร้อมกับดีใจมากๆ เขาจึงทดลองเอาทองนั้นไปขาย โดยบอกที่ร้านทองไปว่าไปร่อนได้มาจากในลำธาร และเขาก็ขายทองได้ซะจริงๆด้วย จากนั้นในทุกๆวัน เขาจึงมานั่งขัดถูเท้าของเจ้าทอง จนกลายเป็นเศรษฐีหนุ่มหน้าใหม่ที่ใจดี เขาก็ยังบริจาคอาหารและก็ทำทานให้กับคนแก่ยากจนในเมืองนั้นทุกวันไม่ได้ขาด จนชาวบ้านเกิดความเคารพเลื่อมใสกันมากมาย พระราชาโลภมากพอทราบเรื่องของเศรษฐีหนุ่มก็เลยสั่งทหารไปจับตัวมาขังเอาไว้ ซึ่งเขาก็ได้อุ้มเอาเจ้าทองขาวมาด้วย พระราชาถามว่า
เจ้าเอาทองมาจากไหนมากมาย
ด้วยความตกใจกลัวเขาก็ยอมบอกความจริงพระราชาไม่เชื่อและก็จะสั่งประหารเขาเศรษฐีหนุ่มจึงเขี่ยเท้าของเจ้าทองขาวแล้วมันก็หัวเราะคิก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 จากนั้นก็มีทองกระเด็นออกมาพระราชาเห็นคาตาแบบนั้นก็ตื่นเต้นตาโตแล้วก็ยึดเอาแมวมาซะเองพระราชาผู้โลภมากนั้นจึงเขี่ยเท้าแมวดูแต่ว่ามันก็นิ่งเงียบพระราชาก็เลยเปลี่ยนมาใช้แปรงใช้หวีหรือแม้กระทั่งหางของขนนกยูงเขี่ยเท้ายังไงมันก็ไม่อ้าปากหัวเราะสักทีพระราชาก็เลยเกิดอารมณ์โมโหระดับสิบจึงเอาขนหางนกยูงฟาดไปที่หน้าของแมวโดนจมูกมันก็เลยจามเสียงดังฮัดเจ้ยทันใดนั้นท้องก้อนขนาดใหญ่หนักหลายร้อยกิโลก็หล่นลงมาจากท้องฟ้าทับหัวพระราชาตุยคาที่ต่อหน้าพระราชินีและองค์หญิงพร้อมทั้งเหล่าทหารมากมายที่ยืนตะลึงดีใจต่อมาเศรษฐีหนุ่มก็ได้แต่งงานกับองค์หญิงและก็ได้เป็นพระราชาปกครองเมืองอย่างมีความสุขจบบริบูรณ์ยายแลมหญิงชราใจดีแต่ยากจนเลี้ยงแมวตัวหนึ่งไว้เป็นเพื่อนวันหนึ่งแมวเพื่อนรักของแกถึงวันต้องลาโลกไปแกจึงนำร่างมาฝังไว้ในสวนครัวหลังบ้านแล้วก็นั่งเศร้าซึมไปหลายวันด้วยความเป็นห่วงยายแลมวิญญาณน้องแมวก็ไปอ้อนวอนต่อเทวดาและนางฟ้าบนสวรรค์ขอให้มันได้กลับมาอยู่กับยายแลมอีกครั้งเทวดาและนางฟ้าทั้งคู่ต่างก็เห็นอกเห็นใจมันเทวดาก็ลงมาพรมน้ำมนต์บนกองดินนั้นวันรุ่งขึ้นก็มีต้นมะเขืองอกขึ้นมาต้นหนึ่งยายแลมเห็นเข้าก็แปลกใจอุ้ย มันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยช่างแปลกดีจริงๆเลย แล้วในคืนต่อไปนางฟ้าก็ลงมาพรมน้ำมนต์บ้าง เช้าวันรุ่งขึ้น ต้นมะเขือต้นนั้นก็ออกลูกใหญ่พิสดารมาหนึ่งผลยายแล่มแกก็ตะลึงแปลกใจ แต่ก็เก็บเอาไปผ่าเตรียมทำอาหารกิน แต่พอแกผ่าออกไปได้ครึ่งลูก ก็เห็นว่าข้างในนั้นมีลูกแมวสีส้มตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ แกก็ดีใจมากๆ เพราะว่าแกจะได้ไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว ส้มแหววนางแมวขี้มโน งานหลักของมันก็คือกินแล้วก็นอน สวบมือเจ้าของเป็นงานอดิเรก วันหนึ่งหลังจากที่มันเสร็จงานหลักของมันแล้ว มันก็ฝันไปว่ามันได้ไปเที่ยวในถ้ำเวทมนต์แห่งหนึ่ง ที่นั่นมันได้พบกับผีเสื้อสวยงามหลายตัว มันจ้องมองอย่างชื่นชม แล้วก็นึกว่าฉันอยากบินได้บ้างจัง แล้วผีเสื้อตัวนั้นก็กลายร่างเป็น fairy ที่สวยงามตนหนึ่ง ส้มแหววมองมันอย่างประหลาดใจ fairy น้อยรู้จิตใจมันจึงได้ร่ายเวทมนต์จากคาถาวิเศษ ให้มันมีปีกผีเสื้อบินได้ตามใจปรารถนา แล้ว fairy ก็พาส้มแหววบินออกไปเที่ยวทุ่งลาเวนเดอร์ จนมันเหนื่อยและก็เริ่มหิวน้ำมันจึงนอนหมอบอยู่ที่ดอกไม้ดอกหนึ่ง fairy ก็งัดหลอดมาดูดน้ำหวานดื่มจากดอกไม้ ส้มแหววเห็นแบบนั้น มันก็เลยอ้าปากจะดูดบ้าง แต่ทว่าลิ้นของมันแหว น้องแมวส้มตัวหนึ่งเห็นข่าวในคอมพิวเตอร์ว่าขณะนี้ฝนไม่ตกมานาน จนเกิดภัยแล้งรุนแรงไปทั่วประเทศ นุชทั้งหลายต่างเดือดร้อนหนัก น้องแมวจึงศึกษาตำราโหราศาสตร์ต่างๆ ดูว่าพอมีอะไรจะช่วยทำให้ฝนตกได้บ้างไหม แล้วก็พบอยู่วิธีหนึ่งที่ทำได้
โอ้ อากาศภายนอกช่างร้อนมาก สงสารนุชเหลือเกิน
น้องแมวจึงออกเดินทางไปยังถนนในชนบทอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย จนมาถึงบริเวณที่มีนุชมากมายรวมตัวกันทำพิธีขอฝน น้องแมวก็งัดเอาเครื่องสำอางออกมา แล้วก็นั่งแต่งหน้าแต่งตัวสวมชุดนางรำไทยสีแดงสะดุดตา จากนั้นก็เหยียดแข้งเหยียดขา warm up ปึ๊บปึ๊บแล้วน้องแมวก็รำไทยไปตามเสียงเพลง ด้วยลีลาท่าทางอ่อนหวานยิ่งนักน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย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 ตามจังหวะเพลงไทยอยู่นาน นุชมากมายก็มามุงเชียร์ให้กำลังใจกันเพียบสักพักฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างชุ่มฉ่ำนุชน้อยนุชใหญ่ต่างก็ดีใจ และก็ซาบซึ้งในวีรกรรมของน้องแมว จึงตั้งศาลใหญ่และบูชาให้เป็นเจ้าแม่แมวส้มปางขอฝน จบนิทานโคตรสั้นตอน หนูกับราชสีห์หนูโชคร้ายตัวหนึ่งถูกราชสีห์จับได้แล้วก็ทำท่าจะง่ำง่ำเจ้าหนูยืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ร้องขอชีวิต
ปล่อยข้าไปเถอะ หากท่านมีอันตรายในภายภาคหน้าข้าจะมาช่วยเหลือท่านเป็นการตอบแทนพระคุณ
สิงโตนิ่งไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็อ้าปากกว้างเข้าใส่เจ้าหนูตัวนั้น แต่ทว่ามันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความโล่งอกดีใจ
ฮ่าโชคดีที่เป็นแค่ฝันไปนั่นเนี่ย
จบนิทานโคตรสั้นเรื่องขอนไม้กับแมว เกิดเหตุน้ำท่วมหนักจนทำให้น้องแมวน่าสงสารตัวหนึ่ง ต้องนั่งเกาะขอนไม้อยู่ครึ่งค่อนวัน สักพักก็มีหนูหลงทางขึ้นมาเกาะด้วยอีกตัวหนึ่ง มันจ้องหน้าน้องแมวอย่างอ้อนวอน อย่ากินหนูเลยนะนะ เจ้าแมวก็ใจอ่อนก็เลยบอกไปว่า เออ ก็ได้ข้ายังไม่สวบแก พอดีข้ายังไม่หิว พอได้ยินดังนั้นเจ้าหนูก็ยิ้มหวานแล้วก็พูดเบาๆว่า แต่ข้าหิวแล้วล่ะสวบ จบ นิทานโคตรสั้นตอนชีวิตแมว ในวัดแห่งหนึ่งมีพระสงฆ์เลี้ยงแมวไว้มากมาย และแม่ชีก็ชอบมาเล่นกับแมวพวกนี้ด้วย วันหนึ่งในขณะที่พระสงฆ์ไม่อยู่ มีพายุบ้าบออะไรก็ไม่รู้พัดเอาฝูงแมวจำนวนมากมายตกลงมาราวกับสายฝน จนกลายเป็นฝนแมว เอ่อท่วมทั้งวัด แม่ชีทั้งหลายก็เลยต้องออกมาวิทแมว เพราะว่ากลัวมันจะจมน้ำตุย จบ นิทานโคตรสั้นตอนกระจกวิเศษ นานมาแล้วมีแมวแม่มดแม่เลี้ยงของสโนเหมียวนางหนึ่งกำลังนั่งส่องกระจก กระจกวิเศษ กระจกวิเศษ บอกข้าทีทั่วปฐพีนี้ใครงามเลิศที่สุดนะเหมียว แมวที่อยู่ในกระจกวิเศษที่กำลังทาลิปสติกอยู่ก็หันมาตอบว่า
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่โทษทีนะ ตอนนี้ข้ารีบนะ ข้าจะไปงานเต้นรำเลือกคู่กับเจ้าชายในวังไปละ บาย
จบ